มาจ้ะพี่น้องมากินแกงเห็ดเผาะนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันยามมื้อบ่ายเช่นเคยเนาะจ้า กับเมนูบ้านๆจ้าวันนี้ มีแกงเห็ดเผาะจ้า แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานใส่เห็ดขาวจ้า เสิร์ฟผักขาหอมๆจ้าพี่น้อง กับน้ำยานางเขียวๆข้นๆคือเก่าจ้ะโอ้ยฝูงบินต่ำกันจะไม่ไหล <laughs> พี่น้องได้หยังกินเที่ยงกินบ่ายน้อจ้ะ มื้อนี้อีแม่เฮ็ดเมนูแกงเห็ด สู่ลูกสาวกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้ามารอ ดูตอนอีแม่แกงกันเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอรับชมกันจ้า มื้อนี้เปลี่ยนเปลี่ยนโคกเปลี่ยนสากเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีแม่เปลี่ยนโคกเปลี่ยนสากแล้วจ้า บ่ได้ใส่โคกแกลลอนคือเก่าเด้อจ้า ตำพริกใส่เกลือ
มือตากว้างๆเด้อ ขึ้นใส่ตาแล้ว
หลับตาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อ๋อใส่หวายนำบ่จ้ะแม่ ใส่หวายใส่ อิหยังขัวนก
หัวนกใส่น้ำ
นกอิหยังแม่
นกกระตุ้ง
นกกระตุ้งบะ ใส่ปลาร้านัวๆไปจ้า อีแม่เอามาคั่วก่อนเด้อจ้า
เหนียวใช่
คั่วให้สุกก่อนจ้า คั่วนกให้สุกก่อนแม่นบ่จ้ะแม่
อืม
อีแม่ก็เอานกเอาหวายมาคั่วใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะกับพริกที่แม่ตำเมื่อกี้ค่ะ คั่วให้สุกก่อนเนาะจ้ะ โอ้ยมื้อนี้แกงรวมมิตรเลยค่ะพี่น้อง มีทั้งหวายทั้งนกทั้งผักหวานทั้ง เห็ดเผาะเนาะจ้ะ แกงรวมมิตรเลยจ้าวันนี้
อ๋อ
อาหารผู้เฒ่าเนาะจ้ะ อาหารอีสานบ้านๆเนาะจ้ะ
บริปาดไว้ให้พอนี่ใส่รถ เป็นไงจะคุมเนาะ เห็ดเพาะเฒ่า
บ่ได้เลือกเนาะ ให้เพิ่นตักให้โลด
เขาบ่ให้เลือกเอาบ่
บ่รู้คือกัน และโตที่เพิ่นล้างนะเพิ่นให้เลือกอยู่ แต่ว่าโตที่เพิ่นล้างนะมัน มันเน่า มันเน่าหลายโพดก็เลยบ่เอา
อืม
ใส่เห็ดเผาะลงไปจ้า เห็ดเผาะซื้อมาแต่คลองถมกับพี่สาวเมื่อวานนี่ค่ะ พากันไปแอ่วคลองถมกัน พากันไปหาเลาะตลาดจ้ะ
เต็มหม้อแล้วแต่เห็ดเพาะนี่ก็ได้
อุ้ยเต็มหม้อ <laughs> เต็มหม้อเลย เทน้ำยานางลงไปจ้าบัดทีนี้ จวกอุ้ยเขียวแหง น้ำยานางเขียวๆเลยจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อ
อ๋อ แกงนี่บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อบ่จ้ะแม่
อ๋อ
แกงเห็ดบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ผักคะจ้ะมื้อนี้ ผักอีตู่ผักคะผักหวานจ้ะ ผักหวานเก็บเอาอยู่ต้นอยู่บ้านนี่เนาะค่ะ ปลูกไว้ ผักหวานปลูกไว้รอบบ้านเลยจ้ะ หม้อก็เริ่มฟดเริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ เห็ดเผาะฝายหรือเห็ดเผาะหนังแม่
ข้าวหนัง
เห็ดเผาะหนังมะ
ข้าวหนังแต่ป่นฝ่ายอยู่
อ๋อ ฝายป่นมานำอยู่
สุกแล้วโอ้ผมผมอำลำ
หม้อฟดแล้วจ้า เห็ดเผาะสุกแล้ว เอาใส่ผักลงไปจ้าบัดทีนี้ ยุมพึบยุมพึบลงใส่คือเก่าจ้า บ่ต้องพิธีรีตองค่ะ ครัวบ้านๆเนาะจ้ะ <laughs>
ผมอำลำ
โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารอีสานแนวกินไทยบ้านจ้าพี่น้อง อาหารตามฤดูเด้นี่จ้า แกงเห็ดเผาะนี่ มันปีมีครั้งเดียวนะคะ เห็ดเผาะโลหนึ่งแกงเบิดแล้วบ่จ้ะแม่ โอ้โห
บ่าวเฒ่าแล้วให้กินผู้เดียวแล้วว่าพอนะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินแกงเห็ดเผาะนำกันค่ะ แซ่บๆนัวๆ
ซิมเลยค่ะน้ำปลาแดกใส่ถุง
บ่ บ่ซิม แกงเห็ดบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายบ่แม่ น้ำแห้ง
ใส่น้ำหลายมันก็ลวงน้ำมันก็แซ่บ
อืม บะ แกงเห็ดใส่
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะ
ผักหวาน บ่อ๋อ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะบ่
กินสุกแล้ว <laughs> แกงสุกแล้วก็มาซิมเบิ่งเถาะ
อ๋อ ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บก็นัวบะ โอ้ยแต่แซ่บบ่จ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินแกงเห็ดเผาะฝีมืออีแม่จ้า แซ่บๆหอมๆอุ้ยหอม ทั้งผักหวานทั้งเห็ดเผาะทั้งหวายจ้า
มา
มาจ้าพี่น้องมากินแกงเห็ดเผาะ
แกง
เจ้าเห็ด
นำกันค่ะ โอ้ยแมงวัน
ปะลิ
ไปเก็บได้แท้
ฝูงบินตามกันหลายเถอะเนาะ
มึงมาเว้าเก็บเกลือได้มันไม่ได้ดอก
เอาอีหน่อยว่าเขาไปเก็บมาเป็น
มาจ้ามาจ้า
คนจะยอม
กระหม่อม
มื้อเที่ยงมื้อบ่ายค่ะ
ได้มาหาได้อยู่ท่าน มาติเก็บเห็ดอ่ะ
ได้กะย่า
แนวกิน
เย็ด
ยายลีเลี้ยง
ไทยบ้านเนาะค่ะ
ไปเก็บก็ได้แท้
ระวังอะไรได้กิน
ผ่านเจ้าหันได้อยู่ท่าน
ขนาดเขาเอามาขายเป็นตุ้มตุ้มยายลีไปก็ยังไม่ได้ กินได้โทษอยู่แหละ นึ่งกินจะบอกอันนี้นะ
แซ่บบ่จ้า
มาเหรอ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เฮ้ย
แซ่บ
อ้าม
กินจำเลยโว้ยิ้มเอาฮะ
ซอยจุตอนห้างเอา
อืม
ก็อิ่มแล้ววะ
ออกมาตัวมันนะ
อืม เป็นอะไรยาย
เอากิน